สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official มื้อนี้เฮาอยู่อั่นโนนสังค่ะ พี่น้องเบิ่งบัดนี้หาหม่องอาบน้ำหาหม่องอาบน้ำก็เลยมาถามอีแม่ อีแม่เลยว่ามาอาบโลดลูกเพิ่นว่าอีแม่เฮาขายของอีกจักหน่อยสิปิดร้านพี่น้องค่ะ
อาบได้เลยค่ะ อาบได้เลย
โอ้ยใจดีหลายค่ะ ขอบคุณค่ะ
อาบเลยจ้า
อีแม่เฮามื้อแลงนี่คือสิแบบ
ไปปูสาดไว้แล้วจ้า
ปูสาดไว้แล้ว
อาปูไว้แล้ว
พ่อ
พ่อน้องสาม
จักผืนมื้อนี้จักผืนจ้ะ
ปูสาดปูสาด
อู้บ่กล้าบ่กล้าบ่กล้านั่งนะกล้ายืนเต้น
เอาก็พูดหน่อยแต่หนูตอนแม่เบิ้งอยู่แน่นั่นในยูทูบก็จังส่งผู้ใหญ่กว่านี้
น้อยอยู่บ่แม่ โอ้โหเป็นน้ำตึงน้ำกล่องหรือเปล่าแม่
เออ
ขอบคุณค่ะ เพิ่นมาว่าดีใจค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศค่ะ อีแม่เฮาเปิดร้านขายของอยู่หน้างานนี่แหละค่ะ ใจดีแฮงล่ะเพราะว่าเว้นอาบน้ำบัดนี้ อีแม่เฮาค่ะ สุดยอดสุดยอดมากๆไอ้แม่ก็มาเบิ่งหมอลำบ่ปาด
ชื่ออะไรคะ
ป๋อมแป๋มค่ะ
ฮะ
ป๋อมแป๋ม
อุ้ยขอจำหน่อย
เอ้าอีแม่มาแต่ไสคะนี่
มาจากบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
ปา
อยู่บ้าน
เขา
ด
กวด
มากมากหมอลำวงนี่มาพามาไก่จนหาหมองพักบ่มีแบบนี้
ออมแอม
นี่
ถ่ายรูปก็ออมแอมหน่อย
พี่ออมแอมยังไม่มา
อ่ะหนู
อันนี้ปอมแปมค่ะ
ปอมแปม หนูแสดงไหม
วันนี้ แสดงค่ะมื้อนี้มาค่ะ อีแม่มาแต่บ้านกวดพี่น้อง
ถ่ายรูปหน่อย
นั่นเดี๋ยวคุณขายให้
มากี่คนคะนี่
ฮะ
มากันสองคนเนี่ยไม่มีที่ไปเนี่ย
มาสองแม่ว่าจะเดินไปหาที่พักตรงนี้น่ะใกล้ๆเนี่ย
อืม
พี่สัญญากับน้องอุ๋งอิงในความเป็นจริงแล้ว อยากจะขอจับมือหน่อย น้องอุ๋งอิง ถ่ายรูปกับพี่หน่อย
อืม
ป้าหน่อยหรือว่า หรือยายหน่อยหรืออะไร
ค่ะ
จะได้ไปเป็นไอดอลเป็นแม่เป็นอะไรก็ได้
แม่
ขอสักครั้งเนี่ย อุตส่าห์มานะนี่
อันนี้ครั้งแรกเหรอคะ
ใช่
ป๊าด
ครั้งแรกเลยจะเอาเนี่ย คือจะเอาหลักฐานอะไรอย่างนี้นะ
<laughs>
และเอาไปอวดคนอื่นเขาโอ้ย
อันนี้เคยติดตามหมอลำมาก่อนไหมคะ เคยเบิ่งหมอลำมาก่อนบ่คะ
ดูแต่ในคลิป
ดูแต่ในคลิป
ทีนี้ให้น้องเขาเซ็นตรงนี้ให้หน่อย
อืมเซ็นกระเป๋า ประมาณทุ่มหนึ่งน้อง check sound
นั่นแหละอยากจะไปดูน้องข้างหลังก็ได้ คือไม่ต้องไปข้างเวทีก็ได้ ได้ถ่ายรูปกับน้องแบบมีความสุขเนี่ย
อืม
แล้วคนที่นู่นเขาก็ต้องการแบบ เธอจะเจอเขาไหม
อ
อะไรอย่างนี้
ื ม เราต้องเจอวันนี้เจอแน่นอนค่ะตัวเป็น
เจอแน่นอนแล้วจะเอาอันนี้นะไปให้เขาเซ็นให้น้องให้น้องเขาเซ็นให้
เคยดูหมอลำวงอื่นมาก่อนไหมคะนี่หรือว่า
บอกไม่ดูเลย ไม่เคยดูเลย
เอาเคยได้มาติด
ดูแต่ลิเก
โอ้เคยได้มาติดตามมีหลาเคยดูคลิปไหนมันเด้งบ่คะ
ก็น้องเขาอยู่ ที่ ศรีสะเกษใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันน่าจะเป็นพี่น้องของเรานั่นแหละ ถึงเราได้มา เดี๋ยวจะไปคุย
อืม
กินข้าวด้วยกันไหม
กับน้องว่า มา จะได้คุยกับน้องว่า เออ มันมีความรู้สึกแต่ก่อนน้องที่เขาชอบน้องมากๆน่ะ คือเพื่อนอีกคนนึง
ค่ะ
เขาไม่มีความสามารถที่จะมาได้
เอา
เขามาไม่ได้ ทีนี้บังเอิญแม่น่ะ ลูกชายได้เมียอยู่ที่นี่ที่บ้านนนสัง
ค่ะ
บ้านนนตาลแต่ทำงานที่บ้านนนสังใช่ไหมคะ
อ๋อโนนตาล ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โห
เสร็จแล้วดูอันนี้เสร็จได้โอกาส วันนั้นที่เปิดงานที่สารคามเนาะก็อยากจะไปเนาะ
ค่ะ เปิดวงใช่ไหมคะ
ใช่ อยากจะไปบังเอิญญาติก็ตาย
อืม
ก็เลย สู้ไม่ได้ก็เลยต้องไปเผาเขาก่อนก็เลยอดไป
แต่วันนี้ไม่พลาดแน่นอน
วันนี้ไม่พลาดแน่มาโดยตรงเขาจอดรถให้ตรงนี้เลยรถตู้ จะไปหาที่พักอยู่
สุดยอดเลยค่ะคุณแม่
รถจะดอง
มาจากบุรีรัมย์พี่น้อง
อยู่บ้านกวด
มื้อนี้พ้อแน่นอนบ้านกวด
บ้านกวด เออ
บ้านกวด สายโทรไหมคะสายโทรสัก
อยู่ในบ้านกวดเลยจ้ะ
อ๋ออยู่ในบ้านกวดเลย
อยู่เทศบาลบ้านกวดเลย
พี่น้อง
ความใฝ่ฝัน โอ้ย ถูกหวยรวยเบอร์ก่อนนะ จะไปเอาน้องอุ๋งอิงไปแสดงที่บ้านกวดสักทีนะว่ะ
สาธุ
สาธุ เสร็จแล้ว
นี่แหละครับ
เนี่ย อาหารการกินน่ะ กินแต่บนรถเด้
ฮะ
กินข้าวอยู่บนรถนี่ รถมาเลยมาเลยมาเลยไม่ได้ลงตรงไหนเลย แถมจะหาที่พักเนอะ
ไม่มีรถส่วนตัวไงนั่งรถบัส
จะหาที่พัก ยังมาจอดให้เราตรงนี้ไม่
มันหลายต่อไง
โอ้โห
มันมีที่พักไหมคะแม่ช่วงนี้
เพราะฉะนั้น บอกว่ามี
บ่มีอีหลี
นู่นเขาบอกงางไปทางนั้นประมาณกิโลกลัวๆบ่ไกลดอก
เขาบอกให้ไปตรงนู้น
แต่ก็มีหม่องพัก
เราจะไปทางไหนล่ะ
เนี่ยไปทางนี้ใกล้กว่า
เดินเดินลัดไป
เดี๋ยวไปหาซื้อเสือไปปูอยู่หน้าเวทีก่อนนะ
ไปจองไว้ก่อนเลยค่ะคุณแม่
จองไว้นะ
จองไว้เลยค่ะ จองพื้นที่ไว้เลยค่ะ
บอกน้องอิงอิงด้วยนะ ว่า
โอเคเลยค่ะ
คุณป้าทวีจุดโต นามสกุลทวีจุดโต
อืม
จะมาขอลายเซ็นน้อง เดี๋ยวตอนเย็นเจอกัน
เจอกัน
หลังเวทีแน่นอนเลย แต่หน้าเวที
โอเคค่ะ
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
อาจจะ
หน้าเวทีก็ต้องดูนะแม่เพราะว่าเช็ค
ดู
sound น้องจะลงมาแบบว่าใกล้ชิดแฟนคลับ
นั่นแหละ แต่ เราก็จะขอแบบน้อง เป็นตรงนั้นแหละส่วนตัวสักหน่อย
อืม สุดยอดค่ะพี่น้องจากบุรีรัมย์พี่น้องค่ะ
มีเบอร์ไหมหนู มีเบอร์ให้ป้าไหม
มีเฟซค่ะเป็นเฟซ
โอเค
นี่แหละค่ะบรรยากาศพี่น้องค่ะ
โอ้ยป้าเป็นแฟนเพลงเลยนะเนี่ย
มาจากไกลคือกันค่ะพี่น้องเอามาจากไสค่ะ
บ้านกรวด
คือมาคุณ เอา คือมาคุณเทสเดย์คุณที่พ่อเฮาเจอกันใน YouTube เลยค่ะ คุณพ่อ
เดี๋ยวจะไปเปิด YouTube ของหนูด้วย
อืมแซ่บบ่ค่ะ
ครับครับกันครับผม
เออเขาได้ดีค่ะ เขาเที่ยงเขาเช้า
อันเขาเศร้าครับ
ฮะ
ทั้งเช้าทั้งเที่ยง
กินเที่ยเดียวเลยเขาเที่ยงเขาเช้าแต่สั่นละพอไม่ค่อยบ่เปียง <laughs> ยินดีค่ะ
เป็นยูทูบเบอร์อยู่ครับ
แมนค่ะ
ที่เป็นอย่างยูทูบเบอร์
ป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะ
โอ้ดูประจำเลยนะจ๊ะ
ดูประจำเลยนะจ๊ะ
ขอบอก
อีแรงค้ำคอ
แต่คนที่แบบเขารู้เรื่องทุกเรื่องน่ะ อีกคนนึงเขาบอกว่าจะเอาหลักฐานตรงนี้ว่าเรามาดูจริง ๆไปให้เขา
อื ม <laughs>
<laughs> เพราะว่าเขาอุ้ยทั้งเช้า
ทำไมมาไม่ได้คะ
ก็มีลูกไปโรงเรียนอะไรอีกอย่างหนึ่งเงินทองจะมาก็ยาก
อ๋อภาระ
แต่อันนี้แม่เนี่ยคือมาหาลูกไงมาหาหลาน
ค่ะ ถือโอกาสเลย <laughs> มาหาหลานนี่เป็นเราเป็นผลพลอยได้
ใช่ ถือโอกาสเลย
เรามาดูหมอลำเรื่องจริง
ใช่ อันนี้ไม่บอกเขานะ
<laughs>
ห้ามบอกเลยเด็ดขาด
พี่น้องคะเก็บเป็นความลับด้วยค่ะ แต่ว่าหูเบิดค่ะ <laughs> หูเบิดทุกคนค่ะอยู่ในนี้
ไม่บอก ไม่บอก
มันได้เห็นไหมเรามาหอดแล้วว่าเอ้านามสกุลคือบอสโจแถวว่าซะ
อืม เอ้านามสกุลก็คือกันแท้
น้ำองศาเด่น
แมน
น้ำองศาบ่ถึง
นามวงศาเบิดเลย
แม่นครับ
เอาบ่แม่นมาแต่ทางเดียวกันพุ่นบ่พี่น้องค่ะ
ไปละเอาไปแม่แล้ว
อีแม่ได้ปลาเผามาฝากค่ะ เมี่ยงปลา
ไปทางผีดีกว่ามันยังแจมยิ้มหวานๆโอเค
น่าสวยสวย
สุดยอดเลย
แม่ไทยน้ำสุดดีละ
สวยเบิ่งซุมื้อยามมื้อเช้าผู้ใดไปฮอดงานก่อนหมู่เนี่ยเบิ่ง
อุ้ย พูดหน่อยๆเนาะเฮ้ย
ปื้อ มัน
ดีใจ
อ้วนขึ้นแล้วเด้แม่
แม่นบ่
ตะกี้จ่อยกว่านี้
เอามือเศร้าเองไปไหนกันใช่มาแต่บ่เศร้าพุ่น
แล้วไปบ้านแม่แป๋ว
เกี่ยวอยู่
โอ
บ้านนั้นแม่บ้านพ่อโจเพิ่นอยู่นี่ค่ะอุ้ย
้ จ้าจ้า อุ้ยดีใจ
ใหญ่ขึ้นบ่ธรรมดาเด้นี่ไปเป็นหมอลำนำใหญ่
เพิ่งไป10 ปี
บ่ไป
อ่ะยิ้ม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 ใส่กล้องดิ
แต่เบิ่งมื้อแลงผู้ใดสิร้องเพลงเดี๋ยวเบิ่งมื้อแลง
เขินพี่น้องค่ะ มีของฝากของต้อนให้อาบน้ำพอมีแม่เขาจะแม่นใจดีสาธุอีแม่
อย่าลืมมาเอา
รวยๆ
ไปอาบ
โอเคค่ะ
พออาบน้ำแล้วนะคนออกมาเอาอีพ่อกรีดล้างปลาให้แล้วเด้อไปหอด
จ้า ขอบคุณค่ะ
กินได้เลย
ขอบคุณที่บอกขอบคุณอีแม่ค่ะพี่น้อง
เอาข้าวเหนียวไปนำบ่ต้องสิกินแต่เมียงปลา
มีข้าวเหนียวอยู่แม่อยู่ครัว
จ้ะจ้ะ
จ้า เจอกันคลิปต่อไปขอบคุณค่ะ